โอ้ น้ำแห้งเบิดแล้วทางนี้ก็เลย ตอนนี้ผมกำลังสิไปอ่าวนะครับ อ่าวหม่องมีเรือจอดครับ หม่องไปเมื่อกี้บ่ค่อยมีปานใดพี่น้อง อ่าวนั่นมันสิมีหอย <coughs> กระพงครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหอยกระพง อยู่อ่าวฝั่งพุ้นครับ โอ้ ฮ้อน ฮ้อนพี่น้อง โอ้ เรือหลาย คนหาหลายแฮงพี่น้อง เฮ็ดงาน 2-3 อาทิตย์เต็มครับ หาเวลามีความสุขกับเจ้าของจักหน่อยครับ มีแต่ฮอยตีนคนพี่น้อง เต็มอ่าวอยู่ครับ เห็นบ่ เดี๋ยวไปฮอดพุ้นเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อพี่น้อง หอยกระพง โตอ้วนๆ ครับ Let's go.